รายงานผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา สายงานบริหารสถานศึกษาของนายสากล อินตวงศ์ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านรักแผ่นดิน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเชียงรายเขต4 1ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ จากการวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียนโรงเรียนบ้านรักแผ่นดิน มีการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพและการศึกษาที่สอดคล้องกับนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ มีการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาพุทธศักราช 2565 รวมถึงการนิเทศ ติดตามผลการใช้หลักสูตร ประเมินหลักสูตร ในการจัดกิจกรรมการสอนได้ส่งเสริมสนับสนุนให้ครูใช้สื่อ นวัตกรรมเพื่อพัฒนาศักยภาพการเรียนรู้ การจัดทำวิจัยในชั้นเรียนปีการศึกษาละหนึ่งเรื่อง และได้นิเทศติดตามผลการเรียน นำผลการรายงานการใช้หลักสูตร รายงานการใช้สื่อ นวัตกรรม และการประเมินผลการเรียนการสอนมาสรุปผล ปรับปรุง พัฒนา ตามแผนนิเทศภายใน และจัดทำรายงานการประเมินตนเองของสถานศึกษา SAR เพื่อรองรับการประกันคุณภาพการศึกษาภายในและภายนอกสถานศึกษาในพัฒนาการจัดการเรียนรู้ในปีการศึกษาต่อไป 2 ด้านการบริหารการจัดการสถานศึกษา การบริหารจัดการสถานศึกษาโรงเรียนบ้านรักแผ่นดิน มีการแบ่งกลุ่มการบริหารงานออกเป็น 4 กลุ่มงาน ดังนี้ กลุ่มบริหารงานวิชาการ โดยฝ่ายวิชาการจะรับผิดชอบงานด้านการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา การพัฒนากระบวนการเรียนรู้ การวัดผลประเมินผล และเทียบโอนผลการเรียนรู้ การวิจัยเพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษา การพัฒนาสื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยี เพื่อการศึกษาการพัฒนาแหล่งเรียนรู้การนิเทศการศึกษา การแนะแนวการศึกษา การพัฒนาระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา การส่งเสริมความรู้ด้านวิชาการแก่ชุมชน และประสานความร่วมมือในการพัฒนาวิชาการกับสถานศึกษาอื่น กลุ่มบริหารงานบุคคลโรงเรียนบ้านรักแผ่นดิน มีการวิเคราะห์ สังเคราะห์เพื่อจัดทำแผนอัตรากำลังของสถานศึกษา มีการกำหนดมาตรฐานภาระงานของข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษาในสถานศึกษามีแผนการสรรหาการพัฒนาความรู้ทักษะ และคุณลักษณะของบุคคลให้เหมาะสม กลุ่มบริหารงานงบประมาณ มีการจัดทำแผนการใช้จ่ายงบประมาณประจำปี และมีการรายงานการใช้จ่ายงบประมาณประจำปีที่ครบถ้วนสมบูรณ์ และเป็นปัจจุบัน กลุ่มบริหารงานทั่วไป การบริหารกิจการนักเรียน และจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน โรงเรียนบ้านรักแผ่นดินมีข้อมูลสารสนเทศสมบูรณ์ครบถ้วน เป็นปัจจุบันส่งเสริมสนับสนุนให้ดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ทุกขั้นตอนให้เหมาะสมกับสภาพบริบทของสถานศึกษา โดยดำเนินการดูแลช่วยเหลือนักเรียน อย่างมีขั้นตอนพร้อมด้วยวิธีการ และเครื่องมือการทำงานที่ชัดเจนโดยมีครูที่ปรึกษาเป็นบุคลากรหลักในการดำเนินการดังกล่าว และมีการประสานความร่วมมืออย่างใกล้ชิดกับครูที่เกี่ยวข้อง ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม โรงเรียนบ้านรักแผ่นดิน ได้มีการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาที่สอดคล้องกับนโยบายจุดเน้นของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต 4 มีการจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี 2565 และได้มีการนำโปรแกรมสำเร็จรูปมาใช้ในการบริหารงาน และจัดการเรียนการสอน ประกอบด้วย โปรแกรมทะเบียนทางการศึกษา เช่น โปรแกรม S2M โปรแกรม QInfo และมีการตรวจสอบ กำกับติดตามการจัดการเรียนการสอนและการปฏิบัติงานของบุคลากรโดยเน้นการมีส่วนร่วม ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย มีการจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา โดยริเริ่ม พัฒนา ประสานความร่วมมือกับชุมชน และเครือข่ายในการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา ให้บริการด้านวิชาการแก่ชุมชน และงานจิตอาสาเพื่อสร้างเครือข่ายในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้แก่ผู้เรียน สถานศึกษา และชุมชน และเสริมสร้างวัฒนธรรมท้องถิ่น ประชุมและวางแผน ประชุมสภานักเรียน จัดตั้งนักเรียนแกนนำ ร่วมกับภาคีเครือข่าย ประสานความร่วมมือกับชุมชน และเครือข่ายในการระดมทรัพยากร เพื่อการศึกษาในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้แก่ผู้เรียน สถานศึกษาชุมชน และท้องถิ่น จัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ภายใต้กิจกรรม ชุมนุมอย.น้อย ร่วมกับภาคีเครือข่าย โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านรักแผ่นดิน เข้าร่วมโครงการเสริมสร้างความปลอดภัยในโรงเรียน กับภาคีเครือข่าย องค์การแพลน อินเตอร์เนชั่นแนล ได้รับการสนับสนุน อุปกรณ์การเรียน อุปกรณ์ช่วยเหลือในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนา ร่วมกับภาคีเครือข่าย มูลนิธิศุภนิมิตแห่งประเทศไทย เข้าร่วมโครงการการพัฒนาการเรียนการสอนภาษาไทยโดยใช้ภาษาถิ่นร่วมจัดการเรียนรู้กับภาคีเครือข่ายมูลนิธิภาษาศาสตร์ประยุกต์ เข้าร่วมโครงการ โรงเรียนรักษาศีล5เชิงคุณภาพ ครอบครัวอบอุ่นกิจกรรมกระบวนการพัฒนาคุณภาพนักเรียนด้วย 7 กิจวัตรความดี กับภาคีเครือข่ายโครงการหมู่บ้าน โรงเรียนรักษาศีล5โดยมีจำนวนครู และบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 16 คนผ่านการอบรม 16 คนคิดเป็น100%ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ได้เข้ารับการอบรมและพัฒนาตนเองให้มีความรู้ความสามารถการขับเคลื่อนการเรียนการสอนเพศวิถีศึกษาในสถานศึกษา และการพัฒนาทักษะทางดิจิทัล การใช้เทคโนโลยีอย่างต่อเนื่อง เช่น การใช้งานคอมพิวเตอร์ และอินเทอร์เน็ตเพื่อความมั่นคงปลอดภัย การใช้โปรแกรมประมวลคำ โปรแกรมตารางคำนวณ โปรแกรมการนำเสนองาน และการสร้างสื่อดิจิทัล เข้าร่วมโครงการ โรงเรียนรักษาศีล5เชิงคุณภาพ ครอบครัวอบอุ่นกิจกรรมกระบวนการพัฒนาคุณภาพนักเรียนด้วย 7 กิจวัตรความดี กับภาคีเครือข่ายโครงการหมู่บ้าน โรงเรียนรักษาศีล5โดยมีจำนวนครู และบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 16 คนผ่านการอบรม 16 คน ผู้บริหาร และครูนำความรู้ ทักษะ และนวัตกรรมที่ได้จากการพัฒนาการบริหารจัดการในสถานศึกษา โดยส่งเสริม สนับสนุนให้ครูจัดการเรียนรู้เชิงรุกแบบ Active Learning ร่วมกับการใช้ชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC เผยแพร่ให้แก่สถานศึกษาใกล้เคียง เผยแพร่ผ่านระบบออนไลน์ Facebook และ LINE นำผลการสอนมาปรับปรุงเนื้อหาสาระให้ทันสมัย ครูนำไปประยุกต์ใช้ในการดำเนินงานของสถานศึกษา ทำให้โรงเรียนได้รับการคัดเลือกเป็นหนึ่งใน 7 โรงเรียนทั่วประเทศเข้าร่วมโครงการขยายผล และพัฒนาความร่วมมือสร้างเครือข่ายสถานศึกษา เพื่อความเสมอภาค กสศ ระดับเริ่มต้น Big Tag ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 2 การพัฒนาผลิตภัณฑ์ และได้รับรางวัลชนะเลิศกิจกรรมบริษัทสร้างการดีภายใต้โครงการเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม และธรรมาภิบาลในสถานศึกษา โครงการโรงเรียนสุจริตของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต 4ได้รับแต่งตั้งเป็นคณะกรรมการประเมินครูผู้ช่วยบรรจุใหม่ ในระยะเวลา 2 ปี เข้าร่วมโครงการพัฒนาผู้บริหาร ข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษาสู่มืออาชีพ ประจำปีงบประมาณ 2565